อ่ะสวัสดีค่ะมาค่ะกล้องอัดเองอีกแล้ว มาอัดเองก็มากินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan นะจ๊ะเด้อ กำลังนะตั้งท่าเลยค่ะ <laughs> กำลังนะตั้งท่าว่านะสวัสดีค่ะเพราะว่า หันมาเพราะว่ากงอัน อัดเองอีกแล้วค่ะก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะกาแฟฮ้อนๆ ต้มสุกใหม่ๆมาค่ะ อยู่นำสวนหลังเหือนได้จ้ามา ดื่มกาแฟค่ะ โอ้ยมีแห้งมีแหงได้จ้ะเด้อ มาอันเฮลิคอปเตอร์บินผ่าน อากาศมันดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ประมาณ24องศาเซลเซียส อันกินกาแฟอัน อุ่นๆชื่นใจเนาะค่ะเนาะนำสวนหลังเหือนค่ะ เพื่อนๆก็สบายดีกันเมื่อทุก คนแม่นบ่ค่ะ คันผู้ใดมีเวลาก็แวะมาดื่มกาแฟนำกันนะจ๊ะเด้อ บางพี่นกร้องเพลง อันนี้เป็นนกอีกอันแบบนึงเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นเสียงอันเจี๊ยวจ้าวเด้อค่ะเมื่อวานจักนกตัวใดเอ้ยก็บ่รู้เด้อค่ะเนาะมันหลายๆ ว่าน่ะอัดคลิปสั้นเด้อค่ะเป็นคลิปยาวไปเลยก็ยาวๆไปเลยเนาะค่ะเนาะ ยาวๆก็จนกว่าน่ะกาแฟน่ะหมดถ้วยว่างั้นเถอะปะ สะออนอากาศค่ะอากาศดีดีแดดกำลังออกอุ่นๆแดดอุ่นๆอัน เบอร์ไม้ เขียวๆเนาะค่ะเนาะเขียวๆก็มันมีหลายสีสีม่วงก็มี สีม่วงๆนี่ที่อยู่ข้างหลังเอยนี่คล้ายๆผักติ้วเด้อค่ะ <laughs> อันเวลาเอามาขยี้ใส่มือแล้วสินี้มันสิเป็นแบบกลิ่นผักติ้วบ้านเฮาค่ะ แต่ว่าบ่เคยกินออกมันก็น่ะออกเปรี้ยวๆเลยบ้านเคยแตะอยู่หน่อยนึงก็เลยแต่ว่าบ่กล้ากินค่ะ เวลามันออกอัน ออกดอกก็เป็นสีอัน นี่ก็ออกดอกแล้วค่ะเป็นออกดอกออกหมากสีเขียวๆน้อยๆดอกค่ะ แต่เวลาอันขยี้ใส่มือแล้วมันสิหอมๆ แบบผัก กลิ่นแบบผักติ้วเลยค่ะ ผักติ้วที่เพิ่นเอามาเสิร์ฟอันต้มปลา ต้มอันเสิร์ฟแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ แฮ่งว่ากันไปว่างั้นน่ะปะ แต่ว่ามัน อันนี้มันก็กินบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นโทนอีกแบบหนึ่ง มันเป็นต้นไม้สวยงามว่างั้นเถอะ อากาศดีก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ นั่งนำสวนก็แฮปปี้ ดอกไม้บาน เอ้ยสะโอนอันนี้ล่ะค่ะ เอ้ยตุ๊กตานะ ถ้าว่าหน้าร้อนมาแซวซัมเมอร์แถวทางเฮือนเอ้ยนี่ ดอกไม้สิบานเนาะค่ะเนาะ โอ้ย จักดอกเตอต่อดอกเตอเด้อค่ะ เป็นไปตามระยะของอันช่วงเวลาของอันที่ว่าเพิ่นออกดอกว่างั้นเถอะปะ อันนี้ก็ดอกคล้ายๆ ดอกผักอันบ้านเฮานี่มันคล้ายๆ ดอกผักสะแงงทางเฮือนเอ้ยนี่ก็ อันนี้ก็กำลังออกสีชมพู ชมพูม่วง กำลังขึ้นค่ะ งามตาอีกแบบหนึ่ง อันนี้มันยังบ่ได้บานหมดเด้อค่ะ ดอกไม้นำสวนนี่ มันพันสิบานเป็นจุดเป็นจุดไป เป็นจุดนี่ก็คือตามวันที่ว่า วันเวลาที่ว่าเพิ่นออกดอกเนาะค่ะเนาะ ก็คือดีคือกันค่ะ หมดจุดนี้ก็ออกไปสู่จุดนั้นแม่นบ่ค่ะ มันก็เลยรับกันเป็นนั้นช่วง แล้วมันสิมีอยู่ช่วงหนึ่งนำสวนเอ้ยนี่ที่ว่ามันบาน มันบานน่ะ คือมันความสวยเท่ากันสิค่ะ ว้าย ที่โทงาม ตัวผู้เจ้าก็ชอบขนาดค่ะ ตัวเอ้ยนี่ก็ออกมานั่งแล้วก็ ลางเทื่อก็มานั่ง นั่งอยู่ซื่อๆ เนาะค่ะ นั่งเบิ่งต้นไม้ แมงไม้มาตอมมัน เอาน้ำหวานเพิ่นว่างั้นเถอะไป แมงผีเสื้อ แมงอัน แต่เลยที่ว่าของบ้านเฮาที่ไปเอาอันผึ้งเนาะค่ะเนาะ ดีหลายเด้อค่ะ มาเต็มลางเทื่อหั้น แล้วก็ช่วงหนึ่งที่ผีเสื้อสิมานี่ โอ้ จักสีเหลือง สีเขียว สีลายมีหมดค่ะ ก็บรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็สวยงามตามธรรมชาติของแต่ละปี คนอยู่ก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแฮปปี้กับมันดอกไม้บานว่างั้นเถอะไป สำหรับคนชอบเด้อค่ะเด้อ เอ้ยเพิ่นมักค่ะ เอ้ยมักอันนั่งแล้วสินี่ลมพัดเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ ลมพัดเย็นๆ แดดอุ่นๆ จ้ะ เห็นอันเบอร์ไม้อันโอนไปโอนมาเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ก็คล้ายๆ ว่าเพิ่นสดชื่นว่างั้นเถอะปะ กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะ อีกถ้วยหนึ่งของวัน จักเว้าเรื่องเตอหื้อฟังนะคะ <laughs> ตัวผู้เจ้ายังบ่รู้เลย เว้าไปเต็กเนาะค่ะเนาะ แต่ก็เว้ากันม่วนๆ ค่ะ แบบสบายๆ คลิปกินกาแฟนำสวนหลังเฮือนค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan Jumpa จักลาวเม้ามอยเตอเนาะ ฟังกันไปอันม่วนๆ นะจ๊ะเด้อ อะ มื้อใหม่วันใหม่ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ เอ้ยก็หื้อเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนมีความสุขเนาะค่ะเนาะ สดชื่น สดชื่นสดใส แล้วก็สุขภาพ อันดับแรกก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกครัวเรือนทุกคนเลยนะคะเด้อ แล้วก็ปลอดภัยค่ะ สำหรับการเดินทางเนาะค่ะเนาะ ก็คืออัน ฮอดบ้านว่างั้นเถอะปะถึงบ้านบ่เฮอมีแต่เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ มาพ้อกันอันคลิปต่อไปเนาะค่ะ เอ้ยก็มีแต่คำว่าขอบคุณหลายๆที่มานั่งจิบกาแฟนำกันค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อบ่ได้เว้าต่อเยอะค่ะเพราะว่ามันได้ยาวสวัสดีค่ะ